พร้อมด้วยท่านพิธีกรในพิธีการครับผมพี่น้องครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจกับท่านพิธีกรในพิธีการครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับชาวตำบลภูเงินที่เคารพรัก และก็พี่น้องชาวกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษและก็พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงต่างจังหวัดต่างอำเภอ และก็พี่น้อง FC นะครับที่ต่างเดินทางมาชมมาเชียร์ให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับท่าน วันนี้งานจะเกิดขึ้นได้นั้นต้องมีทางคณะกรรมการชุมชนของเรา ที่ให้เกียรตินะครับที่ได้จองข้ามวันข้ามคืนนี้นะครับ คณะกรรมการทั้งที่พี่น้องผมจะได้เรียนเชิญเป็นพิธีการเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จากงานจะได้เริ่มขึ้นเสร็จจากงานพิธีการนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะทำการแสดงเต็มรูปแบบกับท่าน อันดับต่อไปครับเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับ ท่านที่หนึ่งนะครับท่านสุพัฒน์ดวงจันทร์อดีตท่านผู้ใหญ่หมู่3ท่านที่สองครับท่านประภาสพรหมบุสบตหมู่18ท่านที่สามท่านผู้ใหญ่รัตตีดวงจันทร์ท่านผู้ใหญ่หมู่3ท่านที่สี่นะครับคุณสุนทรนามนนี่คือทางคณะกรรมการชุมชนของเรา2หมู่บ้านหมู่3และก็หมู่18นะครับที่ได้งานเกิดขึ้นในครั้งนี้ นะครับประธานอุปถัมภ์นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่าน วิวัฒน์ชัยโหตระไวยชยะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำการกระทรวงคมนาคมนะครับประธานอุปถัมภ์พร้อมกับท่านวิชิตไตรสรณกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญนะครับท่านสจ.กทายุทธแซ่เตีย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษและก็ท่านจุฑามณีมังคลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเงิน พร้อมด้วยนะครับ ท่านประสานบุรกรรองนายกตำบลกระแซง พร้อมกับท่านสุขีโยธีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเงิน และก็พร้อมด้วยนะครับท่านรองนายก ตำบลปลูกโปร่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเงินพร้อมกับตัวแทนสสธนากิจไพบูลย์ชัยพร้อมกับท่าน นายอำเภอสุกิจเหลืองสกุลไทยตัวแทน ท่านจำเริญใจเครือปลัดอำเภอฝ่ายปกครองพร้อมกับพันตำรวจโทอนุสรณ์แก้วกันเนตร รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีภูธรอำเภอกันทรลักษ์พร้อมกับรองพันตำรวจโทอภิสิทธิ์สิทธาเสริสารวัตรป้องกันปราบปราม ตำรวจภูธรอำเภอกันทรลักษ์พร้อมกับร้อยตำรวจตรีสมหมายมูเซอร์ รอง สารวัตรป้องกันปราบปรามอำเภอกันทรลักษ์พร้อมกับ ดาบตำรวจนพดลจันทกรสายตรวจตำบลภูเงิน เหนือใดนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องอพปร นำโดยยุทินงามแสงแล้วก็ทรบ ตำบลกระแสงและก็สถานีตำรวจภูธรต้องขอขอบคุณนะครับพันอากาศเอกกฤษกรฤทธิเดชรองปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลภูเงินและก็นายทรงวุฒิชัย หัวหน้าสำนักปลัดอบตภูเงินวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกจุฑามณีที่มอบหมายผมมาเป็นพิธีกรในครั้งนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับวันนี้ ก็จะเป็นการมอบที่ นางรำได้ไปรำที่ศาลหลักเมืองนะครับท่านนายกนำพา แล้วก็จะให้ท่าน นะครับครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่านกทายุทธเตียได้มอบให้กับ ที่ระลึกนะครับที่ได้รำบวงสรวง งานนะครับประจำหลักเมืองอำเภอกันทรลักษณ์ของเรา นะครับเรียนเชิญท่านปลัดเลยนะครับมอบเลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับต้องขอขอบคุณ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ ได้ นะครับสร้าง บ้านให้บ้านกับพี่น้องชุมชนบ้านหมู่3ของเราให้กับน้องวรากรละมูลลำดับต่อไปเรียนเชิญนะครับคุณรัตนพรอุทุมหรือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่จะได้มอบเกียรติคุณที่ได้สร้างบ้าน นะครับให้กับน้องวรากรละมูลนะครับเรียนเชิญครับ นะครับดูแลน้องด้วยนะครับเพราะว่าไม่ สายไฟส่องตา นะครับ นะครับ มาแล้วขวัญใจมหาชนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่ได้ สร้างบ้านกับน้องวรากร ละมูลนะครับแฟนคลับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านคณะวิทยาเตียนะครับได้มอบ ลำดับต่อไปนะครับ บริษัทศรีสะเกษสร้างบ้านจำกัดนะครับก็ได้เสียสละบ้านให้ผู้ยากไร้ใบประกาศเกียรติคุณเรียนเชิญท่านปลัดนะครับมอบ ครับเรียนเชิญท่านสจเลยนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
ตัวแทนบริษัทนะครับ
ครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับเป็นเกียรติอย่างสูงเลยที่ท่าน ประธายุทธแซ่เตีย นะครับร่วมมอบ ไปเกียรติคุณให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นางฟ้าใจบุญในเขตจังหวัดศรีสะเกษของเราครับผม
ครับเรียนเชิญนะครับ นะครับเรียนเชิญท่านสจได้มอบนะครับเป็นตัวแทนของท่านนายกวิชิตไตรสนกุล
การมอบใบประกาศเกียรติคุณนะครับ ให้ กีฬาอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ ประชังช้างนะครับที่
ลำดับต่อไปนะครับ สสธนากิจไพบูลย์
สร้างบ้านให้
ชัยนะครับสสเขต3ที่เรียนเชิญตัวแทนมอบนะครับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งครับ
คือได้รับคนละ2ชุดนะครับพี่น้อง
ลำดับต่อไปนะครับ นายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอกันทรลักษณ์ตัวแทนนะครับนายจำเริญใจเครือนะครับฝ่ายปกครองมอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งครับ
3ชุดนะครับพี่น้อง
นะครับมอบให้กับบริษัทสร้างบ้านจำกัดผู้ไร้เสียสละสร้างบ้านผู้ยากไร้มอบโดยนะครับ ท่านนายอำเภอสุกิจเหลืองสกุลไทยเป็นตัวแทนครับมอบให้น้องอิงครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับนายธนวันสุริชาตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระแซงเรียนเชิญคุณพ่อประสาน บุรกรเป็นตัวแทนมอบครับให้กับน้องอุ๋งอิง
4ชุด
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญนายรัตรีดวงจันทร์ ผู้ใหญ่หมู่3ได้มอบให้กับ นะครับ น้องอุ๋งอิงครับเรียนเชิญครับ
5ชุด ใบประกาศเกียรติคุณนะครับ จากหลายหน่วยงานเลยนะครับ
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านนายกจุฑามีมังคลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเงินมอบให้กับน้องอุ๋งอิงครับ เรียนเชิญนางรำครับ ครับก็ช่วงนี้เป็นการมอบทุนนะครับท่านนายก พระวันสุรชาติได้มอบทุนให้กับผู้ยากไร้นะครับลำดับต่อไปนะครับเป็นการมอบทุนสสธนาจิตไพบูลย์ชัยนะครับมอบทุนให้ผู้ยากไร้เรียนเชิญครับตัวแทน นะครับ นายจักรีแก้วปัญญานะครับผู้ช่วยบ้านภูเงิน มีไหม เชิญนะครับน้อง นะครับน้อง นางสาววรากรรับบุญพร้อมลูกสาวนะครับน้องอุ๋งจะมอบให้เสียงปรบมือให้กับน้องอุ๋งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับท่าน ที่ได้ร่วมมือร่วมใจสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ครั้งนี้พร้อมกับหน่วยงานนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเงินได้สร้างไว้ก่อนแล้วนะครับน้องอุ๋งอิ๋งมาเติมเต็มให้ความสุขให้ความอุ่นกับครอบครัวเสียงปรบมืออีกทีดังๆเลยครับ นะครับวันนี้ ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็คณะกรรมการชุมชน ทั้งสองหมู่บ้านบ้านนาเหนือบ้านนาใต้ต้องขอขอบคุณนะครับหน่วยงานราชการพี่น้องที่มาเป็นประธานวันนี้ขอบคุณมากครับเสียงปรบมือกับท่านเหล่านี้ด้วยครับ